จากผืนดินที่ว่างเปล่า หลังเก็บเกี่ยวข้าวสู่แปลงเกษตรที่สร้างรายได้เพิ่มให้แก่สมาชิกสหกรณ์ด้วยการปลูกถั่วเหลืองและปอเทือง สหกรณ์การเกษตรหนองวัวซอจำกัด เห็นโอกาสในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์หลังฤดูทำนา จึงส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชหลังนาอย่างถั่วเหลืองและปอเทือง ที่ไม่เพียงสร้างรายได้ แต่ยังฟื้นฟูดินให้อุดมสมบูรณ์ ถั่วเหลืองเป็นพืชตระกูลถั่วที่นิยมปลูกหลังฤดูทำนา ด้วยคุณสมบัติในการตรึงไนโตรเจนในดิน ถั่วเหลืองจึงช่วยฟื้นฟูและเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน เป็นพืชปลูกง่าย ใช้เวลาสั้น เพียง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย วันก็เก็บเกี่ยวได้ ซึ่งสหกรณ์ได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น นำมาแจกจ่ายให้กับสมาชิกที่สนใจ สำหรับผลตอบแทนสมาชิกสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้สูงถึง สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ โดยสหกรณ์รับซื้อในราคา สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้รวม สี่พันถึงหกพัน บาทต่อไร่ หลังหักต้นทุนแล้ว สมาชิกจะได้รับผลกำไร สามพันถึงห้าพัน บาทต่อไร่ จากนั้น ศูนย์วิจัยและพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชขอนแก่น จะมารับซื้อเมล็ดพันธุ์ถั่วเหลืองจากสหกรณ์ในราคาประมาณกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ซึ่งขึ้นอยู่กับคุณภาพของเมล็ดพันธุ์ นอกจากถั่วเหลืองแล้ว สหกรณ์ยังส่งเสริมให้สมาชิกปลูกปอเทือง โดยสหกรณ์จะจัดหาเมล็ดพันธุ์มาให้กับสมาชิกที่สนใจ การปลูกปอเทืองมีประโยชน์หลายด้าน ทั้งการบำรุงดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับดิน เป็นพืชปุ๋ยสดที่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินได้อย่างดีเยี่ยม เมื่อไถกลบลงดิน จะเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุธาตุอาหารในดิน และยังสามารถเก็บเมล็ดขายได้ ระยะเวลาในการปลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งจะได้เมล็ดพันธุ์ประมาณ สองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ สำหรับผลตอบแทน สหกรณ์รับซื้อเมล็ดพันธุ์จากสมาชิก ในราคา สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ส่งผลให้สมาชิกมีรายได้รวม สามพัน บาทต่อไร่ หลังหักต้นทุนสมาชิกจะได้กำไร สองพัน บาทต่อไร่ จากนั้น สถานีพัฒนาที่ดินจะมารับซื้อเมล็ดพันธุ์จากสหกรณ์ในราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท หนึ่งในเกษตรกรต้นแบบของสหกรณ์คือนายสาสีโคตรอันสมาชิกสหกรณ์ที่มีประสบการณ์ในการปลูกถั่วเหลืองและปอเทืองมามากกว่า สามสิบ ปี
การพืชหลังนาผมก็ถือว่าผมเฮ็ดมาสามสิบกว่าปีก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับผม ได้ได้ก็ถือว่า อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงเลยครับพืชหลังนาจากแนะนำให้แต่มาเชียร์สากวนหรือ ถ้าบ้านทั่วไปให้ปลูกหมักถั่วเหลืองหรือปอเทืองครับเป็นก็ได้เป็นลดรายจ่าย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของเราแต่ละปีถือว่า ได้ดีครับผมก็ได้ปีละห้าหกหมื่นนี่ครับพืชหลังนา
ปลูกจักไรค่ะ
ปอเทืองสิบไร่
ปอเทืองสิบไร่ เมล็ดปอเทืองเนี่ยเอามาจากไสค่ะ
มาจากศูนย์เอ่อมาจากสหกรณ์การเกษตรหนองวัวซอ
สหกรณ์ส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาแก่สมาชิกอย่างครบวงจร ทั้งการจัดหาเมล็ดพันธุ์คุณภาพดี และการรับซื้อผลผลิตในราคาที่เป็นธรรม นอกจากนี้ยังสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้แก่สมาชิก และเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว สหกรณ์ได้จัดเตรียมรถเกี่ยวไว้บริการสมาชิก สร้างความมั่นใจได้ว่าปลูกแล้วมีตลาดรองรับแน่นอน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ตระหนักถึงความสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์จึงได้สนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำจำนวน สาม ล้านบาทจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์โครงการส่งเสริมการปลูกพืชหลังนาผ่านระบบสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์ใช้เป็นทุนในการรวบรวมผลผลิตจากสมาชิก ครบทั้งระบบตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ เงินทุนการดูแลไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและตลาด คือสิ่งที่สหกรณ์การเกษตรหนองวัวซอจำกัดตั้งใจส่งมอบให้สมาชิกทุกคน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิก และสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจชุมชนต่อไป